สวัสดีครับอยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V2 นะครับนะ ก็ มาเจอกันที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านเช่นเคยเนาะตรงนี้ก็อยู่ตรงจุดลอยกระทงนะ ผมบอก FC ไปก่อนนะบอก FC ไว้ก่อนนะครับนะถ้าคลิปตัดไปก่อนที่ผมจะจบคลิปตัวที่ผมไม่ได้ล่ำลาหรือที่ผมไม่เห็นหรือผมแบบพูดอยู่แล้ว คลิปมันจบไปเองอะแสดงว่าเมมเต็มนะ เมื่อกี้ถ่ายคลิปที่ช่องหลัก ประมาณ10 นาทีนะ ประมาณ10 นาที แล้วก็เมื่อกี้รีวิวเจ้าสปาร์คคันเนี้ยนะสปาร์ค115คันเนี้ย ถ่ายไป20 นาทีเลย22 นาทีมั้ง ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยรวมทั้ง2คลิปอะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดอีกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันจะถ่ายถึง10 นาทีไหมนะครับ ไม่ถ่ายถึง10 นาทีก็แสดงว่าเมม32 กิกอะมันถ่ายได้40 นาทีนะ แต่ผมก็เห็นมันไม่เคยถึงอะนะ ก็ ช่วงนี้ก็บอกว่าสภาพอากาศแปรปรวนนะก็คือแบบ กรมอุตุก็ยัง confirm ให้ไม่ได้นะว่าเนี่ยตั้งแต่ภาค อีสาน ตอนล่าง ภาคกลางนะ จนลงมาภาคตะวันออกอ่ะภาคตะวันตกก็ช่าง ลงมาเนี่ยจนถึงภาคตะวันออกภาคกลางล่างๆอ่ะ ที่ว่าติดกับอย่างฉะเชิงเทราชลบุรี สมุทรสงครามอะไรสมุทรสาคร สมุทรปราการอะไรก็ช่างอ่ะก่อนจะลงใต้อ่ะ ก็ยังสรุปให้ไม่ได้นะ เอาง่ายๆเนาะพูดแบบบ้านๆนะ เพราะว่ามันยังถือว่าเป็นสภาพอากาศแปรปรวนนะ แต่ว่าภาคอีสานตอนบนนะ ภาคเหนือเนี่ยหนาวแล้วนะครับนะหนาวแล้ว แล้วก็ภาคใต้ก็ฝนยังหนักนะฝนหนักนะครับนะเพราะว่าพายุมันไปทางใต้นะครับไปทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะ แต่ว่าวันนี้ผมก็แปลกใจอยู่นะว่า ลมมันมาเนาะลมหนาวมันมานะ ก็ เขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่5ให้เรา ก็ต้องสังเกตดูนะ ว่าบรรยากาศอากาศมันจะเป็นยังไงแบบไหนเนาะ โอ้ FC ถ้าผมรู้เงี้ยผมจะพกขวดน้ำมากินเลยนะ <laughs> เริ่มหิวน้ำหน่อยๆแล้วนะปกติพูดจะไม่ค่อย ได้หิวน้ำนะ อันนี้คอเริ่มแห้งหน่อยแล้วกลืนน้ำลายตัวเองก่อนนะแล้วก็ผ่านไปไปกินน้ำนะครับ โอ้ FC จะว่าพูดแค่นี้เหนื่อยโอ้ยพูดแค่นี้เหนื่อยอะไรเนาะใช่อยู่คลิปเนี่ยของช่อง V2 เนี่ยถ่ายไปแค่3 นาทีนะ แต่ FC ที่ดูผมทำคลิปนะผมทำคลิปมาอีกสองคลิปเนี่ย ช่องหลักเนี่ยถ่ายไป10 นาทีคลิปรีวิวเมื่อกี้ถ่ายไป20 กว่านาทีนะเนี่ยที่ผมบอกมีมันจะเต็มหรือเปล่านะ นะก็ต้อง รอดูกันไปเนาะ ว่ามันยังไงแบบไหนนะครับนะ แต่วันเนี้ยวันที่2เนี่ยมีลมนะลม ปกติลมเนี่ยผม จะเห็นช่วงประมาณเดือนธันวานะ ลม อย่างนี้นะ อากาศดีนะ FC เนาะ อากาศดีนะ FC นะ ดีหน่อยมีร่มให้นั่งนะโอ้ยไปทำคลิปตรงนั้นน่ะตรงฝายน้ำล้นน่ะไม่มีร่มไม่มีอะไรโอ้ยร้อนก็ร้อนร้อนพระอาทิตย์เนี่ยส่งใส่นะ อันนี้ดีว่ามันยังมีร่มมีอะไรให้อยู่นะ นะก็อย่างที่ผมว่านะตามสัญญาเนาะที่ผมเคยบอกไปในคลิปยาวขอแบบในคลิป ช่องหลักแล้วก็ช่องรองเนาะ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวเจ้าสปาร์ค 115ให้นะคันนี้นะคันโปรดของผมนะเมื่อก่อนก็ขี่คันนี้แหละคันนี้มีปัญหาก็เลยพังมันพังก็เลย จอดยาวนะก็เพิ่งซ่อมเสร็จมาเพิ่งได้ไปเอามาเนาะ ก็ทำคลิปรีวิวให้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้นะลงทุกช่องเลยเพราะว่าตอนเปิดหัวเนี่ยเปิดแม่งทุกช่องเลยนะ เราจะลงทั้งช่องหลักช่องรองช่องรองทั้งหมดอะจะลงให้หมดเลยนะ แต่ถามว่า เปลี่ยนหัวฉีดแล้วมันแรงขึ้นไหมมันก็แรงแต่ว่าถ้าเราไปแบบ ไปบิดไปซัดอย่างเงี้ย ผมรู้เลย limit รถตัวเองอ่ะ มันแรงอยู่แต่ว่ามันไปไม่สุดเพราะว่าเครื่องอ่ะมันแก่แล้วเครื่องมันล้าแล้วนะ มันตั้งหลายปีแล้วนะมันต้องทำเครื่องใหม่ถ้าจะเป็นอย่างฟินอ่ะแรงแน่นอนถ้าเป็นฟินอ่ะ ก็เครื่องฟินแม่งยังฟิตอยู่เลยนะฟินยังขี่ไปแค่20,000 กว่าโลเองนะครับนะ เครื่องฟินอ่ะ ดูเหมือนว่า มันจะไม่ค่อยแรงก็ใช่อยู่มันไม่แรงแต่มันสุดซีซีมันไงถ้ามันแรงแค่นั้นก็คือตามซีซีมัน115ก็สปาร์กก็เหมือนกันนะแต่ว่าสปาร์กเวลาเราบิดไปเยอะๆวาล์วเครื่องมันวาล์วรอบเครื่องมันเปิดสูงๆอ่ะ ฟังรู้เลย เครื่องมันล้า แต่เครื่องฟินอ่ะโอ้ยแม่งเต็มร้อยนะ ได้หมดอ่ะนะถ้าเป็นฟิน รถคันนี้ ตอนรีวิวก็ไม่ได้เล่านะรถคันนี้ตอนนั้นถ่ายขอไปตอนนั้นเคยซัดนะ คนเดียวสองคนก็เคยนะมันได้แค่110ไหมซีมันไม่เกินนั้นนะ ไม่เกินนั้นตั้งแต่ป้ายแดงมาจนมันแก่น่ะมันเคยบิดแม่งมันแค่ความเร็ว110เอง ไม่แล้วมันก็ไม่ขึ้นให้นะ แต่ว่าถ้าเป็นสปาร์กอะมันไม่ได้นะได้แค่110แต่ว่าถ้าเป็นฟินอะผมเล่นมันยังกล่องมันตัดอะ ผมกล่องมันตัดอยู่ประมาณ120หน่อยๆแล้วข้างอิงเป็นตัวเลขก็ประมาณ120 123กล่องมันตัดเลย กล่องมันตัดเสียงกองอะเสียงกองอากาศมันแล้วรถมันก็เด้าดึกดึกดึกอะมันดึกดึกดึกเบาๆแต่เราวิ่ง120อะมันจะล้มเอานะ นี่คิดว่าถ้าไปเปิดรอบหน่อยได้นะเปิดรอบ ไม่แล้วก็ใส่กล่องก็ได้นะใส่กล่องพ่วงแล้วก็ไปจูนในมือถืออะปลดรอบเอานะ ก็จะแรงขึ้นเลย แต่อย่างสปาร์คคันนี้ผมไม่น่า อย่างสปาร์คคันนี้น่าจะ ไม่น่าจะไปเปิดอะไรมันหรอกนะมันแก่แล้วนะ ทำก็ทำฟินเอาหมกฟินเอานะ เวลาสมมติว่าถ้าเอาสปาร์คไปวิ่งแพ้เขาใช่ไหมก็เอาฟินไปหัวต่อเลยนะ <laughs> FC บางคนก็จะงงว่าผมไม่แต่งมอไซค์เหรอผมขี่แต่เดิมๆผมไม่แต่งมอไซค์ใน FC มันเหมือนมันหมดยุคผมแล้วอ่ะผมไม่ค่อยชอบด้วยนะ ถ้าผมแต่งผมก็แต่งแต่นะตาหวานอ่ะนะ มอไซค์อย่างฟินอย่างสปาผมไม่แล้วนะ ปล่อยให้เด็กรุ่นหลังหรือคนที่เขามีใจรักนะให้เขาแต่งกันดีกว่านะ เราแต่งแล้วเราไม่มีใจรักเราไม่ดูมีเวลาดูแลเราจะแต่งไปทำไมนะ ขี่เดิมๆเนี่ยแหละนะ ใครจะว่าบางครั้งไอ้เพื่อนรุ่นน้องก็ยังบอกเหมือนกันพี่ไม่ลงล้อลงอะไร ไม่ลงโลลงอะไรบ้างเหรอบอกโอ้ยไม่ลงหรอก ใครจะลงก็ลงไปเถอะนะ แต่อย่างคันเนี้ยไม่แน่ อาจจะได้เปลี่ยนล้อเพราะว่าล้อหลังอ่ะมันดุ้งนะ มันดุ้งขี่แบบเวลาหมุนดูรู้เลยล้อมันดุ้งนะ ขนาดตอนนั้นที่เพื่อนถ่ายคลิปไม่ดูรถซ่อมเสร็จอ่ะเห็นในคลิปยังรู้เลยล้อดุ้ง เนี่ยวันนั้นผมเอาไปขี่เล่นใช่ไหมที่ผมเอากลับมาใหม่ๆมันดุ้งขึ้นตูดเลยอ่ะมันแบบปึ๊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 บอ่ะล้อมันส่ายอ่ะมันอารมณ์มันเหมือนมันหมุนเป็นเลข8อ่ะนะ เนี่ยเดี๋ยวมีตังค์ย้ายเพื่อนขึ้นล้อให้ใหม่นะ ไหนๆเปลี่ยนแล้วก็คงไม่ใส่ล้อเดิมมาแล้วถ้าได้เปลี่ยนนะ ผมว่าจะขึ้นเป็นล้อแต่งเลยนะว่าจะขึ้นเป็นล้อเนียมล้อสีไม่เอาอ่ะ เพราะว่าล้อสีมันผ่านด่านตำรวจยากนะ ตำรวจมามองก็แล้วมันก็รู้ว่ามันเป็นล้อแต่งนะมันไม่ใช่ล้อเดิม แต่ถ้าเราใส่ล้อเนียมแต่งอ่ะล้อสีเนียมอ่ะ มันก็อารมณ์ดูเหมือนคีนไงมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ยังรอดด่านตำรวจได้นะ ไม่แน่ก็อาจจะเปลี่ยนนะ เพราะล้อหลังมันดุ้งหนักแล้วนะเดี๋ยวว่าจะปรึกษาเพื่อนดูอยู่นะ โอ้10 นาทีละครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับมาโอ้สรุปว่าคลิปผม ทั้งรีวิวทั้ง ช่องหลักที่ถ่ายลงไปนี่ได้40 นาทีนะโอ้ดีอยู่นะ <laughs> ถ้าถึง40ต้องลบคลิปไปออกให้หมดใช่ไหมถึงจะได้เนาะนะครับนะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V2 ด้วยนะครับนะก็ ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ